อย่าดุมนะอย่าดุมมีแล้วมันก็แบบโค้งชาตนี้หอมังชาแนกอันอะแล้วก็มันก็มุดเรวมุดมันเป็นกำกอลสิเไม่วเคื่อนไม่อยู่เคื่อนเคื่อนไม่อยู่ข้างกันสองที่ไม่มีคนไปไใช่ใ่ใช่อพี่เจับใช่ะช่ออะไร เราก็คิดว่าสูดจบแล้วตอ่ใจรับสาระเท่าที่เราได้เาอให้เต็มที่เดี๋ยวทีนี้ก็จะชี้แจงว่าเราจะทำอะไรที่ไหนยังไหต่อเดี๋ยวให้่จกอใจใน้นําไปเป่าด้วยอ่า เ<โ>ดี๋ยวพอน้องมือขึ้นเรียบกล่าวคำขอบพระคุณให้พราาะอาจารย์หเป็นสองซ้ำนู่นพระอาจารย์นูนาาน่นพระอาจารย์ต่อต่อท้ายด้วยสิไม่ไมรวมพ่อแล้วล่ะ อตอนนี้เวลา16นาฬิกา4โมงเย็นแล้วเดี๋ยวจากนี้นะเดี๋ยวจะปล่อยให้พวกเราไปทํำูุระส่วนตัวอาบน้ำเก็บของเข้าที่พักให้เดี๋ยวจะไปไหมเอาเวลาปีกัน20นาที เอาตอนนี้ให้คุยนะอยูเมื่อไรบอกนะพอใจเมื่อไรบอกพอใจหรือยังเออ เนเน่ทำไม่คุยเดี๋ยววิทยากรจะคุยให้ฟังจากนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้เข้าที่พักนะครับให้นํากระเป๋าเข้าที่พักนะผู้หญิงเรือนอนอยู่สาราหลวงปู่ฟั่นมีหมอนมีเสือ้อเราก็บริหารจัดการเราเลยนะครับว่าอยากจะนอนตรงบุงมไหนนะ ผู้ชายผู้ชายนอนตรงไหนครับเอผู้ชายทำไมพอให้คุยรือไม่คุยนะพอวิทยากรคุยคุยแข็งลยเนี่ยพอใจหรือยังถ้าคุยไม่พอจะให้คุยอเออผู้ชายนอนตรงพื้นกระเบื้องสีดำตรงนี้นะเสื้อ ยังไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่วัดงนานแล้วน่าจะมีอยู่ข้างในห้องตรงนี้นะหมอนมาเอาที่เรือนนอนของผู้หญิงนะจะมีน้องอาจารย์อาจารย์หมอนอยู่ที่นาะอ่ามอนอยู่ในห้องเรือนนอนผู้หญิงนะครับให้ผู้ชายเอาหมอนแล้วก็มาจับที่นอนของตัวเองนะครับ ย้ำกางเกนงกนมกางเกงในนะครับอย่าให้มีโกกแถวแถวเราวเนี่ยราวตรงนี้นะเอออย่าให้มีเดี๋ยวเพื่อนทานข้าวเย็นแล้วน้ำลายไหลสอยยาวไปกินเี๋นี่ยุ่งเลยนะเออเยี่ยงในหายนี่ยุ่งอย่างน่าไม่ได้นะผู้ชยายอาบน้ำตรงไหนอาบที่ไหนครับ ห้องน้ำเมนแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ผู้หญิงเราไม่เข้าห้องน้ำตรงนี้นะเราให้ผู้ชายเข้าทั้งสองห้องเลยนะทั้นห้องชายห้องหญิงแต่ผู้ชายสามารถเข้าไปใช้ได้แล้วก็ที่เมนนะส่วนผู้หญิงเราไปที่ไหนพี่สองที่ครับนี่ข้างหลังแล้ก็เมนกำแพงทิศตะวันตก นะครับแต่งตัวให้สุภาพนะเวลาไปเข้าห้องน้ำเราเดินผ่านหน้าสาธารณชนมีบุตีหลวงปู่หลวงตาหรืออะไรแยะๆเลยาานะครับส่งผู้ชายไปข้างหลังทางโน้นรีสไตล์แล้วมีแต่ผีอยู่ที่เมนระดูแต่การถ้าห้องน้ำไม่พอไปที่ไหนครับสา,ารน้ำอนุญาตให้อาบน้ำี่สา,าน้ำได้ Ờ, ใช่เนี่ยสรน้ำตรงนี้แหละราไปตักอาบล้วไม่ใช่ลงไปอาบเดีวมีอะไรดึขายุบเลยนะครับ,ราบตามซาด้านนี้นะเรือนอนผู้หญิงนอนที่ไหนเออเนี่ข้างหลังนะครับมอนเสือ้อผู้ใช้รนอนที่ไหนเออเนี่ยกระเบื้องาำนะครับตรงนี้หลังจากที่ก็บเสื้อผ้าอาบน้ำเสร็จแล้ว รอสัญญาณระคบเรียกรวมเพื่อทานข้าวเยน็นเมื่อตอนเที่ยงใครยังไม่ได้ทานข้าวนะยกมือหน่อยใครยังไม่ได้ทานข้าวทานแต่มาม่าใช่ไหมใครยังไม่ได้ทานข้าวยกมือนะชดเชยตอนเยน็นบอกไม่กลัวแล้วชดเชยตอนเย็นเรานะคะเออมีเสียง ไข่สองฟองเจอเรอเย็นเอานะรับทราบตามนี้กระดาษที่เราเขียนเก็บไว้นะเก็บไว้ให้ดีไว้เป็นที่เรียนะครับขยักก็เยอะทิ้งให้เป็นที่ะนะครับเา้าทั้งหมดเงียบเงียบผู้ชายทั้งหมดาสาราเปิดไหมครับจ่า กันอ่าผู้ชายทั้งหมดลูกพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงสี่สี่คนพี่เลี้ยงผู้ชายผู้ชายมีกี่คนทั้งหมดเดี๋ยวให้เอาฟอนให้เฉ่งดีกว่าไปหยิบอดี๋ยววุ่นวาย ผู ja ้ชายมีกี ja ่คนเอาผู้ชายทั by, n ang, n ang, n ang. ้งหมดนั่งลงนั่งนั่งนั่งคุยจังเลยเอาผู้หญิงลุกมึงวัวไปหรือวะไม่แตกออกลาวลาวหางเดินไปหยิบกระเป๋านะครับแล้วก็เท่าที่พักเสื้อ จัดกางตัวเองได้ย,ยังน้อยผู้ชายครับพี่เลี้ยงสี่คนลุกพี่เลี้ยงชายสี่คนเดี๋าายวอาจารย์ให้เอออราาจย์เดี๋ยวอาจารย์ให้นับจำนวนเพื่อนเสร็จแล้วไปเอาหมอนอี่ปอไห่ปอไหม ไปไปเอาที <Saint> ่ห้องด้วยมั้งเอามาเจ็บใช่สวนปากกาครับเก็บไว้ให้ดีนะครับอ้าวผู้ชายเดี๋ยวให้พี่เลียงนะไปเอาหมอหนามาโมงเอาไว้เพื่อนใส่รถเข็นมาเลยนะ